สวัสดีครับผมโนด Society นะครับ หรือว่าโนดนะฮะสั้นๆ วันนี้เราก็จะพาขึ้นเนินช้างศึกนะครับ ไปดูวิวด้านบนเขากันนะครับ ก็ทางก็ตามคลิปนะครับ มอเตอร์ไซค์ไปได้ รถกระบะไปได้นะครับ รถเก๋งไปไม่ได้นะครับ รถกระบะโหลดก็ไปไม่ได้นะครับ รถกระบะที่จะไปได้ก็คือรถกระบะที่เป็น standard นะครับ หรือว่ายกสูงนะครับ ถึงจะไปได้นะครับ เดี๋ยวก็จะก็จะมีตัวอย่างนะครับ ด้านบนหนึ่งคันนะครับ รถกระบะ รถแต่งนะครับ ขึ้นไม่ได้ครับ ต้องถอยกลับนะครับ เพราะว่าเนี่ยครับทางก็จะเป็นลักษณะอย่างนี้ รถเก๋งจะไปไม่ได้นะครับ ถ้ารถกระบะหรือว่าเป็นรถกระบะยกสูงนี่ไปได้สบายๆนะครับ มอไซค์ก็ไปได้นะครับ ไม่รู้จะเลือกลายไหนนะครับ เอาตรงกลางเลยนะครับ ซ้ายขวาเอาตรงกลางไปเลย ค่อยๆขึ้นยังโดนนะครับ ยังติดนะครับ เพราะว่าเจ้า เอ็กซ์ เอ ดี วี เนี่ยมันค่อนจะต่ำนะครับ ไม่ได้สูงนะครับ ก็น่าจะโดนที่แคทบาร์นะครับ เบาๆนะครับ เพราะว่าท้ายหนักนะครับ คนซ้อนท้ายกล่องแล้วก็มีเต็นท์เทิร์นอีกถุงกันน้ำมีเต็นท์นะครับหนึ่งถุงนะครับ จากการที่ได้ดูคลิปนี้นะครับ ก็วิเคราะห์ได้ว่ารถเก๋งรถกระบะโหลดนะครับ ไม่ควรจะมานะครับ มาไม่ได้นะครับ
โอ้ อืมเฮ้ย ไป โอ้ น้ำหนักเยอะ อืมอืม
ลงเดินดีก็วะ
อืม
มาท้ายด้วย ตรงนั้นเหมือนที่บอกอะ
เราเอารถเข้าไปจอดหน้าบ้าน
เนินช้างขึ้นเนิน อะไรวะ ทางนู้นเนาะ อุโมงค์เหมืองแร่เหรอ
เนี่ย ตามมา แสดงว่าเขามาแต่เช้าอะเนาะ หกโมง ไป นะ ใครก็ ก็อยากไป เราก็มองคิด สุดยอด ถึงแล้วเหรอ
เออ
นู่นเลยนะ นู่นเลยนะ
แล้วเนินช้างศึก
โอ้ ยานต้อนรับ มียาน ยานติดตาม ต้องลงก่อน แยก
คันมันเล็กคันใหญ่มันมันไม่เหมือนกัน อารมณ์ อืม
ไม่ได้ตรงนั้นนี่ขยับไป
ดึง
อ่าเนี่ยจอดตรงนี้
ได้นะ
เยอะตรงนี้ เออจอดจอดจอดตรงนี้ นี่ที่ตรงนี้
ได้อยู่
ถึงแล้วนะครับเนินช้างศึกนะครับ จุดชมวิวนะครับ จริงๆก็ถ้าไม่มีหมอกก็จะมองเห็นด้านล่างนะครับ หมู่บ้านอีตองถ้าผมถ้าผมจำไม่ผิดนะ มองไปด้านล่างก็จะเห็นหมู่บ้านนะครับ ตรงนี้สูงนะจุดชมวิวนะครับ เนินช้างศึกนะครับ ดูดิขนาดผมมาสายแล้วนะ แล้วคิดดูว่าตอนเช้าเขาจะมองเห็นอะไร นี่ผมมาสายแล้วนะ มองไม่เห็นด้านล่างเลยนะครับ หมอกเยอะมากนะครับ ใครที่คิดจะไปเที่ยวอีตองบรรยากาศดีมากนะครับ ช่วงนี้ช่วงหน้าฝนนี่
ช้างศึก คือด้านล่างนี่เป็นพม่าแล้วใช่ไหม
ใช่ใช่
ฮะ ถ่ายวิวกันหน่อย เนินช้างศึก
บ้านเรารุ่นรุ่นรุ่นอาม่า โกรธกันตายเลย ดูว่าเขา อ่ะแล้วมึงดูคนแรก อาม่าคือแม่กู มีป้า ว่าอาม่าขี้เกียจ ว่าป้าดื้อ ฟังฟังที่อาม่าคิดบอกดื้อ อาม่ากินเครียด
ฝากทุกคนนะครับที่ดูคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับและฝากติดตามนะครับเพื่อที่จะได้รับการแจ้งเตือนนะครับเมื่อมีคลิปใหม่ๆเข้ามานะครับผม